สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์น้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาตามแนวทางของอาจารย์น้อยเนาะเป็นชุดต่องวดใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
อาจารย์ทำขันน้ำมนต์แล้วใช่ไหมอาจารย์
ทำขันน้ำมนต์แล้วเมื่อคืน
ทำเมื่อคืน คืนวันพระด้วยถูกไหมอาจารย์
วันพระ
วันพระใหญ่ด้วยใช่ไหมอาจารย์เมื่อคืนเป็นวันอะไรอาจารย์15ค่ำอะไรนะ
ใช่ 15 ค่ำเดือน 9
15ค่ำเดือน9มันเป็นวันพระใหญ่ยังไงอาจารย์
วันพระใหญ่
เออ
วันพระ15 ค่ำ
ครับ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเลยใช่ไหมอาจารย์ ก็คือว่าทำแล้วนะครับมันจะเลขมันจะแม่นไหมอาจารย์
สมัยก่อนเคยทำ แต่ตอนนั้นเขาเอาไปทำที่ผีผูกคอตายเนาะ
ครับ
นั่นก็แม่นนะ3 ตัว
เออ
แต่ว่าทำกลางวันรอบนั้นทำกลางวันประมาณเที่ยงตรงเนี่ยไปนั่งทำได้863ตั้งแต่หลายปีมาแล้วไอ้นั่นเข้า3 ตัวก็เฮกันทั้งหมู่บ้าน
เออ
แล้ว มาระยะหลังๆนี่ไม่ค่อยได้ทำ เพราะว่า เนื่องด้วยว่ามันติดภารกิจนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างบางทีมันก็ เวลาไม่ลงตัวเนาะ นี่แหละเพิ่งได้มาทำอีกเนี่ยแหละวันพระ
ครับ
แต่ประสบการณ์ที่มามันก็ค่อนข้างแม่นอยู่นะ ค่อนข้างแม่นอยู่ แต่ว่า ครั้งนั้นเนี่ยผีผูกคอตาย เขาให้ไปทำผีผูกคอตายได้ประมาณสัก2 วันนี่ละมั้ง โดนวันพระพอดีไปงานศพเขานั่นแหละไปงานศพเขาก็เลยว่าอู้จารย์ไหนๆก็มาแล้วไปทำหวยไปเขาว่า
อืม เออ เออ ก็คือว่า
15 ค่ำ
ก็คือภูมิตรงไหนที่จะแม่นไม่แม่นอยู่ที่ภูมิด้วยใช่ไหมแม่อาจารย์
อยู่ที่ภูมิด้วยอยู่ที่ภูมิที่อันนี้ให้ด้วย
เออ ภูมิที่เขาจะให้ใช่ไหมแม่
เพราะว่าวิชาที่อาจารย์ใช้เนี่ยเป็นวิชาขอไม่ใช่วิชาบังคับ
เออ
บางจุดบางที่เขาเน้นวิชาบังคับเอา
ครับ
เขาก็วิชาบังคับเอาถามว่าแม่นไหมมันก็แม่นแต่ว่า มันก็เป็นกรรมเหมือนกับว่าเราไปทรมานบังคับเอากับผีกับวิญญาณ
ครับ
ซึ่งมันจะคนละอย่างของอาจารย์ของอาจารย์เนี่ยเป็นวิชาขอ
อื
ซึ่งเขาให้กันเราก็ได้เขาไม่ให้เราก็ไม่ได้
ม อ๋อ
มันอยู่ที่ภูมิอีก
ก็คือขอกับบังคับนี่ขอจะแม่นกว่าใช่ไหมอาจารย์
อืม เข้าไป
บังคับเอานี่แม่นกว่า
โอ
แต่
้
มันจะเป็นโทษ มันเป็นกรรมเป็นบาป
ครับ
เป็นกรรมเป็นบาป
อืม
แล้วเวลาที่คนที่เรียนวิชาสายนี้นะถ้าเวลาดวงตก เนี่ย วิญญาณหรือเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยไปบังคับ เอาโชคเอาลาภกับเขาเนี่ย
อืม
ถ้าถึงเวลาตัวเองดวงตกเขาจะมาซ้ำ
โอ
เขาจะมาซ้ำให้สุดเลย
้ อืมครับ
แต่ถ้าวิชาขอนี่ก็คือ เวลาถ้าท่านให้แม่นก็แม่น มันอยู่ที่ท่านให้
ไม่มีโทษด้วย
ไม่มีโทษ
เออถือว่าเป็นเรื่องดี
แต่ว่ามันจะ อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าแล้วแต่ว่าท่านจะให้ไม่ให้แค่นั้นเอง
ครับ อืมครับแล้วก็เห็นอันแม่พันธุ์บอกว่างวดก่อนมีลูกศิษย์ลูกหาต่างจังหวัดถูก825ถูกตัวใช่ไหมอาจารย์
ก็คือเลขที่อาจารย์ออกไปว่า824 826นั่นแหละเนาะ
ครับ
อืมค่ะ
824 826 8นั่นแหละทีนี้ เลขเนี่ย ตัวเลขตัวสุดท้ายตัวที่ว่า824 826เนี่ย826มันเป็นเลขอาราบิก ทีนี้ แต่ถ้าดูจริงๆหัวเลข6มันจะไม่กลมไง
ครับ
ปกติเลข6อาราบิกมันจะกลมอย่างนี้เนาะ
ครับ
มันจะกลมแต่อันนี้หัวมันกลมหัวมันมาอะไรลักษณะไหนมีปากกาไหม
เขาไปซื้อเป็น825ใช่ไหมอาจารย์
ก็เขาถามว่า เนี่ย ปกติถ้าเลข6ปกติถ้าเลข6โดยธรรมชาติอาราบิกมันจะกลมอย่างนี้เนาะ แต่ตัวเนี้ยหัววันนั้นเลข6หัวจะเป็นอย่างนี้ อาจารย์ก็เลยตีเอาว่า826หรือถ้าไม่ใช่เลขอาราบิกก็อาจจะเป็น824อาจจะเป็น824ได้ตัวนี้826ก็ได้824ก็ได้ทีนี้เขาก็เลยถามว่าแล้ว825เว้นไว้ทำไม
อืม
อืม
เว้นไว้ทำไม เกิดออก825มานี่ฮากันเลยนะเขาว่า
เขาไปซื้อ825วะอาจารย์
เลยก็อาจารย์ก็เลยบอกว่าเออ ใช่เลย เลข4ไทยกับเลข5ไทยมันก็คล้ายกันอีก อาจจะไม่ใช่เลขอาจจะไม่ใช่824ก็ได้มั้งอาจจะเป็น825ก็ได้เพราะว่าเคยทุกครั้งที่เราทำถ้าเลข4ไทยกับเลข5ไทยเนี่ยมันคล้ายกัน
อืมเขาซื้อถูกเยอะไหมอาจารย์
ก็ว่าถูก100
โอ
ที่เหลือ้คนอื่นเขาซื้อตามเขาก็ถูกคนละ50คนละ20กันแล้วแต่มันก็หลายคนอยู่
ถูก ถูกโต๊ดงี้ใช่ไหมอาจารย์
ถูกโต๊ด
อ๋อ
ทีนี้ เลข4ไทยกับเลข5ไทยเนี่ยเวลาขึ้นขันน้ำมนต์มันจะแยกไม่ออกว่าตัวไหนเลข4ไทยตัวไหนเลข5ไทยเพราะมันจะคล้ายกัน พอเขาพูดขึ้นมาว่า824 826เว้น825ไว้ทำไมอาจารย์ก็ว่าให้เขาซื้อเอาอาจารย์ก็มานั่งคิดอาจารย์มาคิดตามเออเนาะ82เลข5ไทยกับเลข4ไทยมันก็คล้ายๆกันอยู่นะ
อืม
ไอ้เลขตัวนี้เท่ากับว่าเลขตัวนี้ตัวเดียวมันตีได้3ทางคือเป็น6ไทยก็ได้ไอ้เป็น6อาราบิกก็ได้4ไทยก็ได้5ไทยก็ได้
ครับ
อาจารย์ก็เลยเอางั้นเอา825ไปด้วยอีกตัวหนึ่งก็ได้ มันคล้ายอยู่นะอาจจะเป็น825ก็ได้ก็เลยว่าอย่างนี้
อืมเขาก็เลยมีโชคมีลาภไปเนาะค่ะเนาะ
เขาก็เลยมีโชคมีลาภไปถ้าเขาไม่ท้วงขึ้นว่าเว้น825ไว้ทำไมอาจารย์ก็นึกไม่ออกหรอก
อืม
อาจารย์ก็มั่นใจถ้า824นะ824 826นั่นแหละทีนี้พอเขาท้วงขึ้นมาอาจารย์ก็เลยเอะใจว่าเออใช่
อืม
เลข4ไทยกับเลข5ไทยมันคล้ายกันมันต่างตรงที่วันมีปุ่มข้างบนกับไม่มีปุ่มข้างบนแค่นั้นเอง
อื มครับ
แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์ส่วนมากเลขถ้าเป็นเลขขันน้ำมนต์เลข5ไทยกับเลข4ไทย มันจะตัวเดียวกันเลยเพราะว่า
อืม
ขันน้ำมนต์มันยากมากที่มันจะม้วนปม บนหัวเลข5ไทยได้
ครับ
ทีนี้เขาก็ได้ไป เขาก็ช่วยสมทบมาอยู่ได้อุปกรณ์เสริมได้มาทำคอกให้น้องนี่แหละ
อ๋อเตรียมทำคอกให้น้องควายน้องวัวเนาะพ่อเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็จะอาจารย์งวดนี้อาจารย์ตั้งใจจะเทปูนให้กับตาใช่ไหมอาจารย์
นั่นแหละ ใช่ถ้าถูกงวดนี้จะเทปูนให้กับตา
แล้วที่อาจารย์ไปขอเมื่อคืนไปขออยู่ไหนอาจารย์
แล้วขอที่ ศาล
อื
แต่ขอที่ศาลคือคุณแม่ก็ไปจุดธูปขอที่ศาล
ม ครับอาจารย์ก็ไปทำขันน้ำมนต์ที่ศาล
อืม
ทำขันน้ำมนต์ที่ศาลเหมือนกัน
เออได้ตัวไหนอาจารย์
ได้216 316 816ทีนี้ไอ้ลูก816นี่คือเลขที่อาจารย์จุดธูปได้ที่อยู่ ที่หิ้งที่บ้านวันพระอาจารย์จุดไหว้วันพระอะไรจุดเสียงไทยแค่816ทีนี้เลขขันน้ำมนต์เนี่ยได้216กับ
ค่ะ
ครับ
316 2ตัวก็ได้57 35แล้วก็ 73เลข 2ตัว
อืมค่ะ
อืม ครับแล้ว
แล้วระหว่างทำพิธีมีอะไรแปลกๆบ้างไหมคะ
เงียบสนิท
อืม
เงียบนิ่งมาก
อืม
แมลงสักตัวก็ไม่มีร้องเลยเงียบนิ่ง
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยว่า โอ้ มันปกตินี่ถ้าเราออกไปอยู่ทุ่งนากลางคืนมันจะมีพวก จิ้งหรีดจักจั่นไอ้จิ้งหรีดหรือแมลงหรือไม่ก็ ลมพัดลมนู่นลมนี่เนาะวันนั้นนี่
ค่ะ
เมื่อคืนนี่นิ่งสนิทเลยนิ่งนิ่งเหมือนเราอยู่ในห้อง ปิดสนิทอย่างนั้นแหละ
อืมไม่แน่ตาอาจจะ ให้แล้วนะคะเนาะ
ให้แล้วแกน่าจะสำแดง
อืม
อิทธิฤทธิ์ให้เราเห็นผิดสังเกตแต่ผิดสังเกตมากคือมันเงียบเงียบ
อืม
อืม
นิ่งนิ่งไม่มีอะไรเลยไม่วอกไม่แวกเลยนิ่งสนิทเทียนก็ไม่กระดิก
อืม ครับ
ธูปเทียนนี่ลมปกติอยู่ทุ่งนาเนี่ยมันจะลมใช่ไหม
ครับ
แต่เมื่อคืนนี่นิ่งเลย
ส่วนมากขอแต่กลางวันเนาะค่ะเนาะกลางคืนนี่น่าจะขลังนะคะขอวันพระด้วย
ใช่
อืม
เลขปู่มีโอกาส ที่จะ ให้3ตัวก็ได้เนาะงวดนี้เนาะ
เออ
โอ้
แล้วอาจารย์นี่เคยไปขอตอนคืนแล้วมันแม่นกว่ากลางวันใช่ไหมอาจารย์
ปกติเนี่ยทุกครั้งสมัยก่อนที่เราขอส่วนมากเราจะไปขอกลางคืนกันเนาะ
ครับ
ทีนี้หลังๆมันการเดินทางมันไม่ค่อยสะดวกกันเลยขอกลางวัน ซึ่งถ้าเทียบกันจริงๆขอกลางคืนจะค่อนข้างแม่นกว่ากลางวัน
อื
อืม
มครับ
แต่ว่ามีสมาธิกว่ากันแม่นบ่ค่ะ
ใช่หนึ่งอากาศไม่ร้อน หนึ่งอากาศไม่ร้อนมันมีสมาธิมากกว่ากัน
ค่ะ
สองก็คือ กลางคืนเนี่ย พลังฝ่ายของโลกวิญญาณเขาจะมีอิทธิฤทธิ์มีฤทธิ์มากกว่าช่วงกลางวัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ เวลาขอท่านเวลาท่านสำแดงฤทธิ์สำแดงอะไรท่านจะสำแดงได้เต็มที่กว่า ทีนี้ แต่ด้วยว่ากลางคืนเนี่ยมันเป็นหน้าฝนด้วยอะไรด้วยการเดินทางมันก็ เอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะเป็นเรื่องปกติมันก็ยังว่านั่นแหละ
ค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้คือ
เราก็เลยเน้นกลางวันกันก่อน
ฝนทิ้งช่วงเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ฝนทิ้งช่วง
ก็เลยไปขอตอนกลางคืน
เงียบสนิท ใช่
อืม
อืม
ก็ถือว่าอาจารย์ได้ไปขอตอนคืนแล้วเนี่ยมักจะแม่นกว่าตอนกลางวันเนาะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกับท่านผู้ชมนะครับแล้ว
สงสัยวันนี้น่าจะมีฝนแล้วมั้ง
เออ
คางคก
อืม
ร้องอยู่
เอออ้าวเป็นบุญแล้วเนาะอาจารย์เนาะนะครับเพราะว่าเหมือน
เอาเขาว่าอันคันได้ยินเสียงคางคกฮ้องแบบว่าเฮาอยู่นำจั่งซี้เนาะ
อืม
เลขสิออกเด้อาจารย์หนูเคยไปถ่ายอยู่ทางอุดร
เออเลขอาจารย์จะออกหรือเปล่า
เออคางคกมันฮ้อง
ใช่ นี่
เออ
อืม
เลขอาจารย์จะออกหรือเปล่าเนาะ
ใช่
เพราะว่างวดก่อนนี้มี FC ถูกกับอาจารย์825ถูกโต๊ด
อืมใช่ค่ะ
เออ งวดนี้อาจจะออก3ตัวตาจะอาจจะให้3ตัวตรงๆเนาะอาจารย์เนาะ
เคยไปถ่ายคุณพ่อที่อยู่อุดรท่านหนึ่งเนาะ
อืม เออ
ระหว่างที่ถ่ายทำนี่แหละค่ะ
คางคกร้อง
เออคางคกร้องอ๊อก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 พอเลขออกมาเลขแกก็เข้าจริงๆเลย
เออ แล้วอาจารย์เน้นตัวไหนอาจารย์ในบรรดาที่อาจารย์ไปทำมาเนี่ยอาจารย์
อาจารย์ที่เลขที่เน้นนะเน้น316กับ57
อื
เน้น 316กับ57
ม ครับ316กับ57เนาะ
ใช่
316กับ57นะครับตัวนี้ของอาจารย์เนาะเดี๋ยวแอดมินขีดเส้นใต้ไว้ให้เลยนะครับ แล้วโค้งสุดท้ายนี่อาจจะได้มาย้ำเลขอาจารย์อีกเนาะว่าอาจารย์นี่จะเพิ่มเป็นตัวไหนหรือว่าอาจจะไม่เพิ่มหรืออาจจะฝันดีมาเล่าสู่ FC ฟังอย่างนี้ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ ถ้าว่าไม่อยากให้มันหลายตัวนะครับแต่ไม่รู้ว่าอาจารย์จะขอเพิ่มหรือเปล่าอาจารย์โค้งสุดท้าย
น่าจะไม่ขอเพิ่มแล้วแหละแต่น่าจะเป็น
อืม
นอนฝันดู จะเอาเลขเนี่ยไปนอนทับฝันดูว่า มันจะเข้าไม่เข้าจะ
อืม
เคลื่อนไม่เคลื่อนหรือจะนิ่งหรือจะไม่นิ่งอ่ะ
มันเป็นตาออกมาอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อืม ครับ
แล้วตั้งแต่เลขออกมาอาจารย์ฝันดีหรือยังคะ
จะว่าฝันเหรอ ฝันอยู่นะ แต่มันก็ฝันมา 2-3 วันมาแล้วแหละ
อืม
เดี๋ยวอาจารย์นึกรายละเอียดก่อนมันก็หลายวันอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้จำมา
ครับ
ใช่ ฝันว่าเขามานิมนต์ไปทำพิธีให้
อืม
ที่ แถวแถว นี่นะ แถวแถวสตึกเนี่ย เขาเรียกว่าบ้านอะไรนะจำชื่อบ้านเขาไม่ได้แต่ว่าหมู่บ้านนี้อาจารย์เคยไปเมื่อหลายปีมาแล้ว
ครับ
อาจารย์เคยไปเมื่อหลายปีมาแล้ว ทีนี้ไม่ได้ไปนานกันมันอยู่แถวเขตสตึกนี่แหละ จำชื่อหมู่บ้านไม่ได้ก็ช่างมันเนาะ
ครับ
แต่ว่าตาคนที่มาหาอาจารย์ในฝันเนี่ยแกชื่อตาทัศน์อาจารย์จำได้อยู่แต่ก่อนก็เคยเดินเอาหวยด้วยกันนี่แหละสมัยก่อนก็เล่นเลขหุ้นกันเนาะไปอยู่ทำเลขหุ้นให้เขาเนี่ยโอ้ยวันหนึ่งวันละ3
ค่ะ
เวลา4 เวลามันออก4 เวลาเขาก็ถูกทั้งวันนั่นแหละ ถูกวันละ2
ค่ะ
เวลา3 เวลาเขาก็รวมกลุ่มกันไปถึงไหนถึงหนึ่งเขาเอารถไปทีนี้ไม่ได้ไปหาแกนานหลายปีแล้วเมื่อคืนวันก่อนเนี่ยฝันเห็นแกมาให้ไปทำพิธีตั้ง
อืม
หลักหมู่บ้านให้
ค่ะ
เป็นพิธีตั้งหลักหมู่บ้าน อาจารย์ก็เลยไปทำพิธีตั้งให้พอจังหวะที่ทำพิธีตั้ง จะมีตาคนหนึ่งแกนั่งอยู่ข้างๆกับเสานะแกก็จะบอกแกก็ร้องว่าโอ้โอ้โอ้งูใหญ่งูใหญ่
อืม
งูใหญ่อาจารย์ก็มองหามันหาไม่เห็นมีงูใหญ่ก็นั่ง หันซ้ายหันขวาโอ้มาแล้ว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 หงอนสีแดงมาแล้วแกว่าอย่างนี้เนาะอาจารย์ก็มองหาก็ไม่เห็น เอ๊ะอยู่ไหนงูใหญ่ตาไหนงูใหญ่อยู่ไหนนี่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 แกก็ชี้ลงไปในน้ำน่ะอาจารย์ก็มองหาก็ไม่เห็น ในความฝันนะ สักพักหนึ่งแกก็วิ่งลงน้ำ วิ่งลงน้ำแล้วแกก็กำเอาไอ้ปลาช่อนใหญ่ขึ้นมา
อืม
สองตัว กำเอาปลาช่อนใหญ่ขึ้นมาสองตัวจับได้แล้วจับได้แล้ว จับอะไรได้จับได้ปลาช่อนใหญ่แกบอกเอ้า
อืม
ในความฝันก็เลยว่า แล้วแกบอกแกเห็นงูใหญ่ทำไมแกได้ปลาช่อนขึ้นมาเนาะ
เออ
ก็ว่าอย่างนี้แหละ
ครับ
แล้วพานคุยกับตาทัดนั่งอยู่ข้างๆเลยตาทัด ตอนนั้นแกว่าแกเห็นงูใหญ่แค่วิ่งลงไปจับงูใหญ่ไม่ใช่นี้ทำไมได้ปลาช่อนขึ้นมา โอ้ยอย่าไปสนใจแกเลย
อืม
เขาจะให้ปลาช่อนนั่นแหละ
อืม
แกสงสัยแกเห็นปลาช่อนแกเรียกงูละวะ
อืม
เราก็ตื่นขึ้นมาแบบงงๆอย่างนั้นแหละ
ครับ
เลยนึกไม่ออกเอ้า มันจะตีว่ายังไงวะ
อืม อืมก็เป็นเออ
ปลาก็แปลกเนาะ
ปลาก็แปด
แต่ว่าก็เป็น
คนแก่วิ่งลงไป จับขึ้นมา
เออ
สองตัว ข้างละตัว ปลาแปดไหม คนแก่ก็น่าจะเก้า
89
829อย่างนี้เนาะ
ไม่แน่นะ
เมื่อกี้ไปดู เขาบอกว่าอัน827อีกแล้วตัวเดิมของงวดที่แล้ว
เออ
ดังอีกแล้วนะคะ28
อ๋อ เออ
อยู่หลักร้อยอีกบ่จักเนาะ
เออ
829จังซี่นะคะ
ไม่แน่นะ
อืม
เอาไว้จักตัวบ่
เลขอาจารย์อาจารย์เอาไว้สักตัวไหมอาจารย์
เอาไว้ก็ได้
8เลขความฝันบ่อาจารย์
เลขความฝัน
829
829
อืม829เนาะนี่ตีมาจากความฝันที่ว่าคนแก่วิ่งลงไปจับปลา
ตีมาจากความฝัน ใช่
อาจจะเป็น829เนาะอาจารย์เนาะ ได้ปลามาคนแก่สองคน ได้ปลาช่อน
ปลาสองตัว
ปลาสองตัว
อืม
อืม
แต่คนแก่คือคนแก่ในหมู่บ้านน่ะเยอะเขามาทำพิธีตั้งหลักหมู่บ้านก็ คนแก่ก็เยอะแต่ว่าไอ้ตรงที่แกตั้งมันจะอยู่ติดลำห้วย
ครับ
แต่ว่าที่อาจารย์จำชื่อได้แค่ตาทัดคนเดียวเพราะว่าเคยรู้จักสนิทสนมกันสมัยก่อน
อืม
แต่ที่เหลือเนี่ยอาจารย์ไม่รู้จัก
ครับ
จำหน้าค่าตาไม่ได้ไม่รู้ว่ามีใครบ้างแต่ก่อนแกจะลงไปจับปลาแกท้วงว่ามีงูใหญ่งอนสีแดงมาก่อนทีนี้พออาจารย์ตื่นนอนขึ้นมาหรือแกจะว่าพญานาคหรือเปล่าแกท้วงพญานาคหรือเปล่า
ครับ เออ อืม พญานาคแต่ลงจับมาเป็นปลาช่อน
ใช่ เอ๊ะ ก็ยังงงๆอยู่ตอนนี้ก็ยังงงอยู่
อืมครับผมอ่ะยังไงก็
หรือจะเป็นพญานาคมาให้โชค
เออ
อืม
พญานาคแปลงร่างแปลง
เป็น
รูปมาให้โชค
ปลา
ใช่
829ก็สวยนะคะ
เออนะครับ ยังไงท่านผู้ชมไปพิจารณาดูเนาะ นะครับยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์น้อยมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ะ
อยู่ตรงไหน
ค่ะท่านผู้ชมเป็นสรุปแนวทางที่อาจารย์น้อยขอมานะคะแล้วก็ความฝันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ